ตัวครีมมีความเย็นนะคะ หอมอ่อนๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะเหนียวเหนอะหนะค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตร ดี ไอ วาย การทำครีมหน้าใส แบบทำเองง่ายๆนะคะ สูตรนี้ก็จะมีเจลว่านหางจระเข้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้ที่อุดมไปด้วยวิตามินที่ทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ในตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่อุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินบำรุงผิว และก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ตัวนี้ยังมีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว และทำให้ผิวกระจ่างใส ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะ สูตรนี้ติ๋งจะเติมวิตามินซีไฮยาบูสเตอร์เซรั่มนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นหรือว่า ซี เจ หรือว่าร้านบิวตี้ช็อปทั่วไปมีขายค่ะ สูตรนี้จะเป็นวิตามินซีที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ ทำให้ลดเลือนริ้วรอย และก็การหย่อนคล้อยของผิว ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส จุดด่างดำแลดูเลือนจางลงนะคะ ตัวไฮยาช่วยกักเก็บน้ำใต้ผิวหน้าได้ดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น รูขุมขนกระชับ ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาทำครีมกันเลยนะคะ ใช้เจลว่านหางจระเข้สองช้อนชานะคะ ให้ลองทำใช้ดูประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ว่าสูตรนี้จะเหมาะกับผิวหน้าเราไหม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวคนส่วนผสมสองอันนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ เมื่อเราตีครีมขึ้นเรียบร้อยนะคะ ก็เติม น้ำผึ้งลงไปค่ะ น้ำผึ้ง ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเติมหัวเชื้อวิตามินซีนะคะ ลงไปเพื่อเพิ่ม ความขาวกระจ่างใสบนใบหน้านะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมของครีมหน้าใสเข้าด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำเองง่ายๆก็จะได้ครีมสูตรหน้าใสลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำจางลง ผิวหน้าขาวกระจ่างใส สูตรนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะมันนะคะ เหนียวเหนอะหนะ ตัวครีมจะมีความเย็นหอมอ่อนๆ แห้งเร็วสบายใจได้เลยค่ะ เป็นสูตรครีมใช้เช้าเย็นนะคะ ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าลงครีม แล้วก็ลงกันแดดแต่งหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ตอนเย็นก็ทาก่อนนอน ลองทำสูตรนี้ดูสักเจ็ดวันว่าผลลัพธ์ผิวหน้าเราจะขาวใสขึ้นไหม ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งไหม แต่งหน้าติดแป้งดีกว่าเดิมไหม ถ้าผิวหน้าเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ลองทำใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ผิวหน้าเราอาจจะเหมาะกับครีมสูตรนี้ ทำใช้เป็นประจำจะทำให้ผิวหน้าเราขาวใส ผิวนุ่มชุ่มชื้น รูขุมขนกระชับ แต่ถ้าเราลองแล้วยังไม่เห็นผลก็ลองดูอีกหลายๆสูตรนะคะ ที่ติ๋งลงคลิปไว้ให้ค่ะ ทุกสูตรดีหมด แต่ว่าอยู่ว่าที่ผิวหน้าเรานะคะ จะชอบสูตรไหนหรือว่าเหมาะกับสูตรไหนนะคะ ไปลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ ชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ